แม็กโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร
ตอนนี้เวลาก็ประมาณสองทุ่ม อาจารย์ดูนะครับ ความเร็วของน้ำยางที่ไหล ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่ ออกดีมาก แต่ก่อนผมผมกรีดหน้ากว้าง แล้วก็ตอนนี้ผมขยับเข้ามา ให้เล็กลงเหมือนกับที่อาจารย์แนะนำ แต่น้ำยางก็ออกเหมือนเดิม เท่าเดิมครับ ขอบคุณอาจารย์มาก ดูผลงานของแม็กโฟของอาจารย์นะครับ ต้นเล็กๆ ขนาดขวดโค้ก ดูการไหล สุดยอดมากครับอาจารย์ นี่นะครับผลงานของการใช้ แม็กโฟฝาฝาแดงและฝาเขียว รอบนี้เก็บขายไปแล้วนะครับ แต่รอบนี้ผมไม่ได้ทาผลิตภัณฑ์ของแม็กโฟนะครับ คือผมอยากทดลองดูว่าประสิทธิภาพของเขาจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน น้ำยางก็ยังออกดีเหมือนเดิมครับ ออกเต็มหน้า หน้ายางก็มีความชุ่มชื้นที่เรากรีดไปแล้วนะครับ น้ำยางก็ไหลเร็ว ไหลแรง เพิ่มผลผลิต เปอร์เซ็นต์ยางก็ดี หลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กโฟ แม็กโฟก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นสะตัวบำรุง และก็เป็นตัวไปดีท็อกท่อน้ำยาง ที่มันเป็นเชื้อรา ราดำราสีชมพู เปลือกแตกเปลือกแห้งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับมันเข้าไปดีท็อกท่อน้ำยางให้มันสะอาด ให้มันปราศจากโรคที่อยู่ภายในท่อน้ำยาง เพื่อให้ต้นยางของเราสมบูรณ์และก็ผลิตน้ำยางให้เราได้กรีด โดยไม่ต้องเปลืองหน้ายาง เพราะว่าน้ำยางมันออกดี ออกเยอะ ก็ขอฝากไว้นะครับ เพื่อนๆชาวเกษตรสวนยางพารา สนใจก็ติดต่อกับอาจารย์วีรพัฒน์ สังฆภัย ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ผลผลิตเพิ่มต้นยางพาราของเรากลับมาสมบูรณ์ ห่างหายจาก โรคราดำราสีชมพูเปลือกแตกเปลือกแห้ง ถ้าเปลือกแตกก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ นานกว่าเป็นราดำราสีชมพู เพราะว่า ระบบต้นมัน เสียเยอะ เราต้องดูแลนานหน่อย แต่ถ้าเป็นแค่ราดำราสีชมพูทาก็ไม่เกิน สองสามครั้งก็โอเคแล้วครับ
จากภาพคงพอสรุปได้แล้วนะครับว่าการกรีดยางหน้ากว้างหน้ายาว กลับมากรีดยาง หน้าสั้น ไม่เกินสี่นิ้ว ของเส้นรอบวง <coughs> ของต้นยาง หรือหนึ่งในสามของเส้นรอบวงของต้นยาง จะทำให้ยางนั้นไหลดีมีประสิทธิภาพ และประหยัดหน้ายางทำให้เราสามารถกรีดยางได้ยาวนาน และยั่งยืน และช่วยให้เปอร์เซ็นต์ยางดีน้ำยางไหลออกเยอะแก้ปัญหาเรื่องยางตายนึ่งได้เป็นอย่างดี นะครับ กับการใช้ แม็กโฟ ฝาแดง สูตรหนึ่ง ฝาเขียวสูตรสอง กับสวนยางของท่านนะครับ